ครับสวัสดีนะครับผมหลังจากอัปเดตมาใหม่นะครับ SCUM patch ล่าสุดนะครับผมได้สังเกตนะครับพอลง key box แล้วเนี่ยปกติเนี่ย1 key box เนี่ยจะ drop ชิ้นส่วน C4 1 ชิ้นนะครับพอหลังจากอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันจะ drop สูงสุด 3 ชิ้น 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นไม่ได้สุ่ม drop ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตใช้คำสั่ง God Mode นะครับ นะอันนี้ล็อกทองนะครับ ได้แผงวงจรมา เอ้ย ล็อกเงินนะฮะ ล็อกเงิน ล็อกทอง2ชิ้นแล้วนะครับ มีโอกาส drop ถึง3ชิ้นเลยนะครับ นี่ไงครับ3ชิ้น โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวผมขอลากันเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่อีกครั้งนะครับผม บ๊ายบาย